This is TheStandard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับน้องอิงครับ สวัสดีน้องอิงครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค เรายังอยู่ในซีรีส์การฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
ในช่วงล็อกดาวน์แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ่า วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าคนฝึกภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพูดภาษาอังกฤษเนาะ
อืม
จะมีconcern มากๆ แล้วก็จะคิดว่ามันเป็นปมด้อยเหลือเกิน
ใช่
ก็คือเรื่องของ accent
ใช่แล้ว
ใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้างกับการฝึกภาษาอังกฤษให้มี accent อย่างที่เราคิดว่ามันดีอะ
จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ การที่แบบเราได้มี accent เหมือนแบบว่าเป็น native speaker
ใช่ไหม
ใช่ไหมแบบมันรู้สึกดีเนาะบางทีแบบถ้าเราใช่ถ้าเราพูดได้เหมือนเขาเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราเหมือนเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ความรู้สึกที่ดี
มันดูดี เออ แต่อันหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะมี accent แบบ native ได้
ใช่
แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่ได้มี accent แบบ native จะพูดภาษาอังกฤษที่ดีไม่ได้นะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะมาฝึกกันในในวันนี้ว่าคุณจะต้องไปคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วทำยังไงเราถึงจะ happy กับ accent
อืม
ของตัวเองหรือว่าวิธีการพูดภาษาอังกฤษในแบบของตัวเราเองจริง ๆนะครับอ่ะเราอยากจะให้คุณมาลองฟังคนเหล่านี้พูดภาษาอังกฤษกัน
เป็นตัวอย่างเนาะ
แล้วคำถามของผมก็คือ คนเหล่านี้พูดภาษาอังกฤษดีไหมครับ ไปฟังครับ
Actually, I really wanna go there for three months to just writing a song. Just make a story, you know, like I just need a story to to write in a song and then come back to Bangkok. Maybe I start do an album again.
คนแรกนะครับ หลายๆ คนอาจจะไม่รู้ แต่นี่คือคนไทยเป็นศิลปินไทยด้วย ที่หลาย ๆ คนรู้จักและอาจจะชอบผลงานของเขา
ใช่
นี่คือสิงโตนำโชคนะครับ
ใช่แล้ว
เออน้องอิงรู้สึกยังไงบ้างกับภาษาอังกฤษของสิงโตนำโชคครับ
เอาจริงๆคิดว่าเป็นสำเนียงที่ฟังง่ายมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นสำเนียงที่แบบคนไทยด้วยกันน่าจะแบบฟังแล้วก็คือเข้าใจเพราะว่ามันเป็นสำเนียงที่แบบเออแบบไม่ได้ native ขนาดนั้นแต่ก็คือเราฟังได้ฟังลื่นฟังเข้าใจอะค่ะ
เออมีความรู้สึกว่าอันหนึ่งที่พี่จับได้คือมันลื่นไหล
ใช่ อืม
เหมือนคนที่แบบเฮ้ยเก่งภาษาอังกฤษมาก แต่นี่คือวิธีที่เขาพูดเนี่ย
ใช่
แบบสำเนียงของเขาก็เหมือนเสียงของเขา มันคือสิ่งที่เขามี เขาไม่จำเป็นจะต้องดัดให้เสียงเป็นคนอื่น หรือว่าดัดให้สำเนียงเป็นคนอื่น แต่ว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เขาพูดภาษาอังกฤษได้ลื่นไหล แล้วก็อันหนึ่งที่อิงพูดมาเมื่อกี้เห็นด้วยคือ มันฟังง่าย
ฟังง่ายใช่
มันฟังดูเป็นมิตร คนไทยเข้าใจแน่ๆ
ใช่ๆอืมใช่
เออแล้วเขาก็ไม่ได้พูดด้วยคำที่ยากมาก เออ ความรู้สึกของเราก็คือ พอเราฟังอย่างนี้แล้วอะมันเป็นสำเนียงการพูดในแบบที่เฮ้ยเราก็ทำได้
อืม
เออไม่เชื่อลองฟังอีกคนหนึ่งครับ
Yeah, we prepare on our next album too. So I hope you guys uh look forward to it, and someday maybe we can perform in Billboard too. Thank you.
คนนี้คือใครครับน้องเอง
คือแบมแบม ก็อตเซเว่น นั่นเองค่ะ
เออ
ใช
อย่างของแบมแบมก็เป็นเอาถามจริงเขาก็ไม่ได้เป็นแบบ
่
native ขนาดนั้น
ใช่ แต่ก็ฟังง่ายมาก ๆ เหมือนกัน
แล้วก็รู้สึกเลยว่าคนนี้แบบพูดภาษาอังกฤษได้ดั่งใจ
อืม
เออมีความลื่นไหล
ใช่ๆ
เออเขาสื่อสารเขาคิดอะไรเขาสื่อสารได้นะครับอ่ะจากคนแบบสำเนียงไทยๆแล้วอาจจะไปแบบแถวแถวบ้านเรานิดนึง
ได้ค่ะ
ลองฟังสำเนียงของคนคนนี้ดูครับ
Don't try to be the best. Be the first. Be the first to change. Be the first to cha- take the challenge.
คนนี้ก็รู้สึกว่าฟังง่าย แล้วก็ภาษาอังกฤษเขาดีอะรู้สึกเลย มีคำศัพท์ที่น่าสนใจ
อืม
มีวิธีการพูดลีลาในการพูดที่น่าสนใจนะครับ คนคนนี้คือใคร
แจ็ก หม่าค่ะ
แจ็คหม่านั่นเอง
ใช่
คนนี้เขาเคยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษด้วยนะ ก่อนที่เขาจะมาเป็น
อืม
มหาเศรษฐีระดับพันล้านของโลกอะ่ะเออแล้วเขาก็เป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีมากๆเลยนะครับ หรือจะเป็นสำเนียงแบบนี้อะลองไปฟังดู
I'm Devina Gupta, and this is Work Life India on the B B C, the show that looks at all things to do with money, the work we do, and the lives we lead.
คนนี้เป็นใครครับน้องอิง
คนนี้นะคะคือ เดวิน่า กุปตา ก็คือเป็นนักข่าวเอ่อของช่อง บี บี ซี ที่เป็นคนอินเดียนั่นเอง
เออเขาก็มีสำเนียง
ใช่ ที่เป็นแบบสำเนียงของเขาที่เราฟังออกว่าเอออันนี้คือสำเนียงอินเดีย
อืม
แต่เราก็ฟังฟังได้ฟังเข้าใจ
เออก็เป็นคนที่แบบมีวิธีในการพูดในการออกเสียง มีน้ำเสียงในการพูดที่น่าฟัง
ใช่
นี่ก็เป็นวิธีการพูดภาษาอังกฤษที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ทั้งๆที่เขาไม่ได้มี native accent
ใช่
หรือลองไปฟังอีกคนหนึ่งครับ
I spent my childhood feeling that if I spoke, it would become obvious that, that there was something wrong with me, that I was not normal. And so I mostly stayed quiet.
คนนี้ก็คล้ายๆกันเนาะ
ใช่ค่ะ
สำเนียงออกไปทาง
ปากีสถาน
คนนี้อ๋อคือคนนี้คือปากีสปากีสถานเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เห็นไหมมันก็เป็นภาษาอังกฤษในแบบที่ดีได้เหมือนกัน ทั้งทั้งที่ไม่จำเป็นจะต้องมี British American Australian Canadian
อืม นิวซีแลนด์
อย่างที่เราอาจจะคุ้นเคยในสื่อในหนังในซีรีส์
<chuckles> อืม
แล้วเรารู้สึกว่าโอ้มันต้องอย่างนี้สิถึงจะเป็นเจ้าของภาษา
ใช่
เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องมีสำเนียงแบบเจ้าของภาษาก็ได้ เราก็สามารถ speak good English ได้เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่คนเหล่านี้มีเหมือนกันอย่างหนึ่ง คือเรื่อง pronunciation
ใช่แล้วค่ะ
แปลว่าเขารู้ว่าแต่ละคำแต่ละประโยคต้องออกเสียงยังไง เปรียบเทียบคล้ายๆกับว่าฝรั่งมาพูดภาษาไทย แล้วพูดวรรณยุกต์ตรงอะ
อืม
สมมติมาก็ออกว่ามา ม้าก็ออกว่าม้า
หมา
ทั้งทั้งที่เขาอาจจะยังมีสำเนียงเป็นฝรั่งอยู่ก็ได้นะ
ใช่
แต่เขาพูดมาเป็นมา ม้าเป็นม้า หมาเป็นหมา
อืม
แล้วผลคือเราเข้าใจแค่นี้เอง
ใช่ แค่นั้นแล้วก็อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในภาษาอังกฤษก็จะมีเรื่องของ pronunciation ว่าเช่นสมมติเขาจะมีเรื่องของการ stress เนาะแต่ละพยางค์ในคำของภาษาอังกฤษมันจะมี
อืมใช่ stress คำ
stress แล้วเรา stress ถูก
ขเขาก็เข้าใจ
นั่นคือ pronunciation เราถูกต้อง
อืม
ฝรั่งก็จะ get ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวอย่างคลาสสิก vegetable
ใช่คำนี้ vegetable
ถูกว่านี่คือสิ่งที่ทุกคนพูดถึง
อืม
ถ้าเกิดเราบอก vegetable กับฝรั่งเขาก็อาจจะเอ๊ะนิดนึง ถ้าเขาไม่เคยชิน ไม่เคยเจอคนไทยพูดภาษาอังกฤษกับเขามาก่อนเลยเขาจะเอ๊ะ
งง ๆ
ใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ใช่
แบบอะไรนะ
vegetable แต่มันเป็น
Vegetable
เท่านี้เอง
ใช่
ฝรั่งก็จะอ๋อ มึงพูดถึงผัก
ใช่
ทันที
<chuckles>
เท่านี้เองได้ไหมครับ หรือว่าอันหนึ่งที่ช่วยพี่เยอะมากคือเรา get ว่ามันมี schwa sound มันคือเสียงแบบหนึ่งในภาษาอังกฤษเนาะมันคือการออกเสียงแบบ
อืม ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งหรือ
อืม
อ่ะนิดเดียว
ใช่
เราจะเข้าใจทันทีว่า อ๋อ มันไม่ใช่คำว่า together ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดออกเสียงอย่างบ้านเราก็ together ใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้ว่าคำว่า
อืม
together พยางค์แรกมันคือ schwa แปลว่าออกเสียงครึ่งเดียวคือเออนิดเดียว เราจะรู้มันออกว่า
Together
together together แล้วเราก็รู้ว่ามันเน้นตรงคำว่าเก๋เห็นไหม
ใช่
หนึ่งรู้ว่า schwa คือออกเสียงครึ่งหนึ่งสองรู้ว่า stress พยางค์ที่สอง
Stress ตรงไหน อืม
จากคำว่า together เป็น together มันก็จะกลายเป็น pronunciation ที่เจ้าของภาษาเข้าใจทันที โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องมี American accent ก็ได้
อืม
นี่คือเรื่อง pronunciation ที่คุณควรจะโฟกัสมากกว่า
ใช่
accent เป็นยังไงนะครับ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของ intonation ใช่ไหมทั้งอิง
ใช่ เป็นการขึ้นเสียง รู้ว่าเราควรขึ้นเสียงต่ำเสียงสูงตรงไหนในประโยค ใช่ค่ะ
ก็คือในประโยคเลยเนี่ยฝรั่งมันจะภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกับภาษาไทย ซึ่ง
อืม
มันจะมีวรรณยุกต์กำกับชัดเจน อย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ หมา ม้ามา
อืม
ถ้าเกิดออกสลับกัน มันก็ความหมายผิด
ใช่
พี่ได้ยินมาว่าภาษาจีนก็เป็นเนาะเขามีเสียงวรรณยุกต์เหมือนกัน ถูกไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่
อ่า แต่ภาษาอังกฤษไม่ใช่
ๆ ๆ อืม
การขึ้นลงของเสียงบางทีมันอยู่ที่อ่า mood and tone
อืม
ของประโยคนั้น
หรือประเภทของประโยคนั้น อย่างเช่น
ถูกต้อง
ถ้าเป็นประโยคคำถามก็อาจจะขึ้นเสียงสูงตอนที่แบบจบประโยค
อ่า
ใช่
เราเนี่ยคือ intonation การขึ้นเสียงสูงต่ำ
อืม
ถ้าสมมติเกิดเรารู้ว่า อ๋อ ด้วยลีลาและ mood ของประโยคแบบนี้ ต้องขึ้นลงอย่างไร
อืม
นั่นก็จะทำให้การออกเสียงของเราเป็นที่เข้าใจของเจ้าของภาษา
ใช
ทัน่ทีนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะได้จากการฟังเยอะๆนั่นเอง
อืม
มันอาจจะแบบไม่ต้องมาท่องเป็นกฎไวยากรณ์กี่ข้อ แต่ถ้าเกิดเรายิ่งฟังเยอะ เราจะยิ่งเคยชินนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะเน้นไม่ใช่เรื่อง accent แต่เป็นเรื่อง pronunciation และ intonation นะครับ อันต่อมา อันนี้เชื่อว่าหลายๆ คนต้องรู้สึกเหมือนกัน ก็คือ ถ้าจะพูดอังกฤษให้เหมือนฝรั่งต้องพูดเร็วๆ
อืม ใช่ เพื่อที่จะได้ฟังดูเหมือนเป็นเจ้าของภาษาพูดเอง
เหมือนคล่อง เหมือนคล่อง แต่จริง ๆ แล้วมันใช่หรือไม่ใช่ครับน้องอิง
ไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเราควรจะโฟกัสที่เอ่อความช้า เราสามารถพูดช้าๆ แต่ก็ให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าใจได้ก็คือ speak slowly, clearly, and open your mouth.
อืม เพราะว่าอันนี้อันนี้แรก ๆ ที่เราพูดภาษาอังกฤษเราก็เป็นเหมือนกัน เพราะเรามีความกดดันว่า ถ้าพูดช้ามันจะดูเหมือนภาษาเราไม่แตกฉาน
อืม
กูพูดเร็วๆรัวๆไปก่อน ผลคือเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
เขาไม่เข้าใจใช่
แล้วเราก็เสีย self อยู่ดี
<chuckles>
เราก็แบบแล้วเราก็รู้ตัวด้วยว่ากูกำลังมั่วอยู่ ก็คือ แล้วก็ไม่ค่อยอ้าปากเท่าไหร่
อืม เหมือนเรากำลังแบบ mumble แบบพึมพำอยู่เนาะแบบว่า
เพราะว่าเราเห็นเจ้าของภาษาเขาทำแบบนั้นไง
เออใช่
พูดเร็วๆไม่อ้าปากเท่าไหร่อย่างเงี้ย
แล้วพยายามทำตามเพื่อที่จะได้เป็นเหมือนเขา
แต่จริงๆ มันเป็นการแบบข้ามขั้นอย่าพึ่ง
ใช่
นะครับ พูดช้าๆไม่ไม่ต้องกลัวว่าพูดช้าแล้วจะดูไม่ดี เพราะว่าพอเราพูดช้าโอกาสที่เขาจะเข้าใจเรามากขึ้น
อืม
พอเราพูดชัด เขาก็จะเก็ตมากขึ้นเนาะว่าเราพูดคำว่าอะไร แล้วก็ open your mouth คืออ้าปาก
ใช่
อืม
หรือไม่ก็ถ้าเอ่ออยากเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นก็ลองพูดออกเสียงออกมาก็ได้แบบ say it out loud ปกติพี่บิ๊กแบบฝึกภาษาอังกฤษพูด
อืม
out loud แบบพูดออกมาดังๆไหมคะ
มันมันแล้วแต่ เช่นถ้าสมมติเกิดแบบ พูดกับตัวเองสมมติว่าอยู่ในห้อง
อืม
นอนของเรามีเราคนเดียวอย่างเงี้ยเราก็อาจจะทำก็ได้
อาใช่ๆใช่
แต่ว่าอันหนึ่งที่ช่วยพี่เยอะมากคือ read out loud มากกว่า
อืม
เออแทนที่เราจะอ่านหนังสือในใจ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงออกมาเลยแล้วก็อ่านช้าๆ
อืม อืม
เออเพราะว่าถ้าสมมติเกิดเราได้บริหารอวัยวะในการออกเสียงทั้งหมดของเราบ่อยๆเราก็จะเคยชินกับการออกเสียงในภาษาอังกฤษมากขึ้น
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นนอกจากเรื่อง speak slowly, speak clearly, open your mouth, read out loud เอออ่านอ่านออกมาดังๆนะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเลยสิ่งที่สามารถจะฝากไว้ได้คือ ถ้าเราอยากรู้ว่าเอ่อเราอยากสร้างความเคยชินมากกว่าใช่ไหมน้องอิง
อืมใช่ค่ะเราก็ควรที่จะ listen to more English ใช่เพราะว่าอันนี้ก็อิงถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยแบบคุ้นชินกับภาษาอังกฤษมากขึ้นเพราะว่าเราก็จะได้ฟังด้วยว่า native speaker เนี่ยเขาพูดหรือเขาแบบ pronounce คำคำนั้นออกมายังไงแล้วตัวเราเนี่ยก็อาจจะได้ฝึก จากการที่ได้ฟังเขาพูดแล้วเราก็เอามาเลียนแบบ แล้วสักวันหนึ่งเราก็อาจจะมี accent ที่เป็นของเราเอง
อืม
ได้
มันคือการฟังเยอะๆ แล้วก็เลียนแบบนะ mimic
ใช่
ตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีที่คุณสามารถฝึกได้
อืม
ด้วยตัวเองตอนนี้เลยไม่ต้องไปเสียตังค์ที่ไหน แล้วก็
ใช่ง่าย
ใช้สิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวเราจริงๆเนาะ
ๆ อืม
คลิปต่างๆ YouTube เอ่ย Netflix เอ่ยได้ฟังพอดแคสต์ภาษาอังกฤษใน Spotify ไหมเอ่อ
TED Talk อืม
TED Talk ไหมหรือว่า
ใช่
Apple Podcast อะไรต่างๆเนี่ยมันมีของฟรีอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลย
ใช่
เพียงแต่เราต้องไปโฟกัสให้มันถูกจุดเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้มีใครที่กำลังฟังอยู่แต่ว่าไม่อยากจะเป็นแค่คุณผู้ฟังอีกต่อไปแล้วหรือเปล่าครับ อาจจะอยากมาร่วมงานกับคำนี้ดี ตอนนี้มีโอกาสให้กับคุณ
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษานักเรียนหรือเปล่า หรือไม่ก็ตามอาจจะทำงานแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากร่วมงานกับเรานะครับ
อืม
เราอาจจะมาร่วมงานกันได้ในฐานะของการเป็น knd Intern Gen ไฟ
เย
ว์ มาฝึกงานกับคำนี้ดีกันครับ
้ <chuckles>
คุณสมบัติของคนที่จะมาฝึกงานของเราก็คือ
ข้อที่หนึ่งค่ะพูดอ่านเขียนสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีค่ะ
อือหือแล้วก็แน่นอนว่าต้องมี passion ในการทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบพอดแคสต์หรือเป็นวิดีโอหรืออื่นๆที่คุณอาจ่จะคิดมานำเสนอเราได้นะ
อืม ใช
แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราก็คือคนที่อยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษมากขึ้น
อือฮึ
คนที่อยากจะฝึกฝนภาษาอังกฤษและอยู่กับภาษาอังกฤษแบบรอบๆตัวให้มากขึ้นนะเราอยากจะช่วยเหลือคนเหล่านี้นั่นเองนะครับเราเปิดรับทั้งหมด
ค่ะ อืม
สาม อัตราก็คือ สาม คนนะครับสองคนแรกคือตำแหน่งอะไรครับน้องจีครับ
อือฮึ ตำแหน่งครีเอทิฟหรือ Host ค่ะ
อือหือต้องทำยังไงบ้างถ้าอยากสมัครตำแหน่งนี้
อืม ถ้าอยากสมัครตำแหน่งนี้นะคะก็ต้องส่งคลิปวิดีโอยาวไม่เกินห้านาทีอันแรกเลยก็คือแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยแล้วก็ข้อที่สองค่ะให้ตอบคำถามนี้เป็นภาษาอังกฤษ
นั่นก็คือ
คำถามก็คือ If I were the Prime Minister of Thailand right now I would or I would not.
ถ้าเกิดผมหรือหนูหรือฉันได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในเวลานี้เลยนะครับ
อืม
this minute ผมจะหรือว่าฉันจะทำหรือไม่ทำอะไรบ้าง
ใช่
อ่าว่ามาอันนี้ขอเป็นภาษาอังกฤษล้วน
อือหือ
นะครับแต่รวมกันแล้วทั้งแนะนำตัวเองทั้งตอบคำถามนี้ทั้งหมดแค่สองข้อเอง
อืม
ไม่เกินห้านาทีนะครับย้ำ
ใช่สั้นๆ <chuckles>
ไม่เกินห้านาทีคือสั้นเกินไปไม่ว่าถ้าคอนเทนต์เด็ด
อืม
แต่อย่าเกินห้านาทีเด็ดขาดนะครับ
ใช่
แล้วก็แค่นั่งหน้ากล้องแล้วก็พูดกับตัวเองอัดพูดอัดมาแล้วก็ส่งคลิปที่ว่านี้เข้ามาที่ไหนครับ
เข้ามาที่อีเมลนะคะ podcast at the standard dot co
อืม
ใช้หัวข้อว่า knd Intern Gen ไฟว์
ครับ
อืม
แล้วก็สำหรับคนที่สมัคร video editor อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับซึ่งเราอยากจะได้
อืม
คนที่ชอบในเรื่องการคอนเทนต์ทำคอนเทนต์วิดีโอครับ
อือฮึ
ก็ส่งเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่ที่เดียวกันเลย
ใช่แล้ว
แต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องส่งเข้ามาเนี่ยไม่ต้องทำวิดีโออย่างนั้นแล้วนะ
อืม
แต่ว่าคุณส่งอะไรเข้ามาได้บ้าง
<chuckles> ก็แนะนำตัวเองสั้นๆในอีเมลก็ได้ค่ะแล้วก็ส่ง portfolio ผลงานหรือว่าอะไรที่เคยทำเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอเนาะ
อืม
อืม
หรือการ produce ก็ได้หรือว่า
อืม
เอ่อเคยไปทำวิดีโออะไรไว้นะครับ
ใช่ๆๆๆ
ส่งมาให้เราดูหน่อยว่าคุณเป็นแบบเป็นเป็นสายไหนอ่าสายฮาสายจริงจัง สายแบบตัดต่อฉูดฉาดหรือว่าสายบอกว่าสายพี่เจ้ยหรือเปล่า
ใช
บอกว่านิ่งๆเท่ๆ
่ๆ
หรือเปล่าอ่าอะไรอย่างนี้ก็ส่งเข้ามาให้เราดูได้เลยนะครับ
อือฮึ
ทั้งหมดย้ำอีกครั้งหนึ่งส่งมาที่ podcast at the standard dot co deadline คือ
สองสิงหาคมค่ะ
ครับอย่าให้เกินเที่ยงคืน สอง สิงหาคมเด็ดขาดนะครับ
อืม
และหมายเหตุครับ ถ้าเกิดพร้อมฝึกงานได้เลย จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง Spotify Apple Podcast Google Podcast หรือว่าที่ไหนก็ตามที่คุณฟัง Podcast นั่นเองสำหรับคนที่อยากได้คอนเทนต์ สอง ภาษา หรือคอนเทนต์เพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษโดยเฉพาะติดตาม KND Studio YouTube Channel ของเราด้วยฝากกด subscribe แล้วก็ notification bell เอาไว้ด้วยนะครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ต้องไปก่อนครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.